ไมค์เคยบอกว่าที่ไปเมืองจีนเนี่ยเพราะว่าความผิดหวังความอกหักในเมืองไทย ตอนนั้นเลยตัดสินใจไป
ส่วนหนึ่งใช่ครับผมเพราะตอนนั้นก็คือ เป็นคงเป็นข่าวนู่นนนี่อะไรเงี้ยเนาะก็แบบไม่มี เหมือนกับไม่รู้สึกไม่มีที่ยืนในสังคมอะไรเงี้ยแล้วก็ไปไหนมาไหนเราก็คือด้วยความที่เราเป็นคน overthinking อยู่แล้วอะไรเงี้ยเราจะ paranoid ง่ายอะไรเงี้ยแบบว่าไปไหนมาไหนเราก็รู้สึกเหมือนกับว่าเราถูก สายตาที่เหยียดหยามจากสังคมไม่ว่าจะเป็นนอกวงการเวลาเราไปเดินห้างทั่วไปหรืออะไรเงี้ยหรือ แม้กระทั่งในวงการเองก็แล้วแต่อะไรเงี้ยรู้สึกว่าเราไม่เป็นที่ต้อนรับมันก็เครียดในช่วงนั้นแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราตัวคนเดียวมากเลยอะเราไม่ไหวแล้วเราแบบต้องไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งซึ่งตอนนั้นโอกาสมันก็มาพอดีเราก็
อืม อืม อืม
ไปที่จีนอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่า ว่าที่นู่นเขา welcome เรามากเลยอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเรา safe เรารู้สึกปลอดภัยอะไรเงี้ยเรารู้สึก happy เราไม่ได้รู้สึกตัวคนเดียวต่อไปอะไรเงี้ยครับ
อืม มันก็ผ่านมาระยะหนึ่งแล้วเนาะเรายังแบบ เรา
ก็ยังคิดอยู่ว่าบางคนก็อาจจะไม่ชอบขี้หน้าเรา
ยังแคร์อยู่
ยังคิดใช่ยังคิดแบบนั้นอยู่ใช่เพราะ
อืม
มันก็มีเหตุผลบางทีผมไปงานที่ต้องเจอดาราเยอะๆเงี้ยผมจะ panic นิดนึง
อืม
แบบพวกงาน award หรืองานอะไรพวกเนี้ยที่แบบต้องเจอคนเยอะๆผมจะ panic แล้วผมจะแบบสมองผมจะแล่นหลายเรื่องหลายเรื่องเยอะมากว่าแบบพอมองคนนี้ปุ๊บเสร็จถ้าเขาทำหน้ายิงใส่เราปุ๊บเสร็จ
อืม อื ม
คือแบบนอยละ เราจะ
I don't take it personal
อ๋อ
ใช่คือเราพยายามมากเลยที่จะ
เออ
get in เข้ากลับเข้ามาในสังคม แต่ว่าคือพอเราเจออย่างเงี้ยเรา panic แล้วเราไม่รู้เราจะทำตัวยังไงเหมือนกันอย่างเงี้ย
อืม นี่เป็น introvert เหมือนกันนะ
เอาจริงเหรอฮะ
จะบอกว่าเป็น introvert เหมือนกันดูไม่ออกใช่ไหม
ดูไม่ออกดูไม่ออก
เออเป็น introvert
<laughs>
แต่ว่าจะบอกว่าจากใจ introvert นะ
ครับ
ที่ทุกวันเนี้ยแบบ survive ได้อะ
อืม
คือเข้าใจเข้าใจแล้วจะบอกว่า you ไม่ต้องเปลี่ยน เข้าใจปะ ก็เป็น introvert ก็เป็นไปดิ
อืมอืมอืม
you ไม่ต้องแบบให้ใครมา approve หรือว่า you ไม่ต้องแบบ validate หรือว่าจะต้องแบบมา talkative หรือว่ามา nice มาแบบอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าเราคิดร้ายกับใคร
เออ ไม่ได้คิดร้ายกับใครอยู่แล้วใช่
หรือ even extrovert ก็โดนคนเกลียดได้เหมือนกันถูกป่ะเออเพราะฉะนั้น
อ๋อก็จริงก็จริง
you ก็
แต่ผมเป็นคนที่ดวงอย่างที่บอกดวงซวยไงผมอยู่เฉยๆก็โดนคนเกลียดได้ไง
เอาอีกแล้ว แม่
ความคิดของคนอื่นมันไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตเรา
อืม
you จะฟรีกว่านี้
ผมก็เลยพยายามที่จะแต่ช่วงหลังๆดีขึ้นนะ
อืม
คือมีสังคมมากขึ้นคือแต่ก่อนอะผมจะอยู่คนเดียวแล้วก็คนเดียวเลยแบบว่าไปงานพวก
อืม
ที่มันคนเยอะๆอย่างเงี้ยผมจะมี mindset เดียวเลยคือว่า
รีบไปรีบกลับ
รีบไปรีบกลับขอให้จบเร็วๆขอให้จบเร็วๆแล้วก็แบบไม่ต้องไปยุ่งกับใครมากไม่ต้องไปนู่นนั่นนี่มากอะไรเงี้ยแต่ว่าหลังๆเนี่ยเปิดมากขึ้นที่จะยอมรับให้คนเข้ามาอยู่
เข้าใจ เออ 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 อืม อืม
ใน circle ที่ผมวางเอาไว้เนี่ยมากขึ้น
เข้าใจ introvert มันก็ดีอย่างหนึ่งเพราะว่า you ก็จะได้สกรีน
อ่า
คน
ใช่ผมเป็นคนเพื่อนไม่เยอะผมเป็นคนไม่อ่าใช่ใช่ใช่
เพราะว่าเรามีกำแพงไง เออเรามีกำแพงเราก็จะไม่ไปแบบว่า สเปะสปะไปเจอเราจะไม่เจอคนเยอะ
ใช่ใช่ใช่
มัน
แต่
ก็มีแง่ดีของมัน
ช่วงหลังๆผมก็พยายามสเปะสปะเหมือนกันเพราะว่า
อยากสเปะสปะบ้าง
คือผมคือตอน
<laughs> อยากลอง
อยากลอง
นี้ผมรู้สึกว่าถ้าเราต้องการความเปลี่ยนแปลงอ่ะการที่เราทำอะไรที่มันเหมือนเดิมอ่ะมันจะไม่ช่วยให้เกิดความเปลี่ยนแปลงนั้นขึ้น
เออ อื
ก็เลยคิดว่าเราลองทำอะไรที่
ม
เราคิดว่าเราจะไม่ทำดูบ้าง
อืม
เช่นแบบ คนเนี้ยอยู่ๆเขาชวนเราไปเล่นกีฬาอย่างเงี้ยเราก็แบบ โอเค why not ถ้าเป็นแต่
อืม
เออ
ก่อนเออไม่เอาขออยู่ห้องดีกว่าอะไรเงี้ย
อ
ปฏิเสธไว้ก่อน
ปฏิเสืธไว้ก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คือแบบ
ม
ใครชวนไปทำอะไรไปหมดเพราะว่า
เพราะฉะนั้นถ้า introvert เจอเพื่อนที่แบบว่าที่ถูกที่ใช่ก็จะพูดได้ทั้งวัน
ที่มันที่ถูกที่ใช่ ก็จะพูดได้ทั้งวัน